Setting sun approach.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เรามากินพิซซ่าถาดยักษ์ น้องคุณไม่กินลงยูทูบ
อะไรลูก
อันนี้ KFC
อะไรลูกบ้านเหรอ อ๋อลูกแล้วอะไร
กินคนเดียวเหลือแค่นี้เนี่ยขาดเม็ด
จ้ะว่าลูกอะไรลูก เอาแม่ไม่พลาดค่ะหมูกระทะ หมูกระทะ
แม่มานั่งต้องแม่มานั่งเลย
หมูกระทะปีใหม่ค่ะ
ปีนี้เราก็สตาร์ทด้วย ความอ้วน ไขมันน้ำตาลเบาหวานความดัน
เริ่ม
เด่นมากไม่รู้พูดอะไรอมแอมอมแอม
เอ้า
กูให้มันให้เมื่อวานเนี้ยใคร
ส้มตำที่ทุกคนไม่
บ่นอะไรอ่ะ
พี่สะเดาอะมันชอบแบบ
เห็นหรอกว่ามันเผ็ด ไม่ต้องแอบเสียงไป
พูดไปเรื่อยไม่ใช่มันจะพูดว่าแบบพูดอะไรที่แบบ
เอ้านี่ไม่ดูถูกมันคลิปมันแต่ละคลิป400-500 วิว คลิปอะไรที่มีประโยชน์นะมันไม่มันไอ้นี่มันสุกยังอ่ะ ยาหมูเอากุ้งเอา
มากินด้วยกันนะจ๊ะ
เดี๋ยวค่ะเอาน้องไม่กินเหรอลูก
พัสเตอร์
เอาวุ้นเส้นไหมลูก น้องไม่กินหมู
อ้าวกูกินหมูอีกแล้วเหรอ
วุ้นเส้นยังไม่ใช่ลูกเลยนะใช่ปะ
โอ้ยโอ้ยตา
เอาชอบหมูยาวุ้นเส้นกับข้าวโพดเหรอใช่ไหมกินข้าวโพดด้วยเหรอ ยาวุ้นเส้น
ไม่ได้เอาไก่ไปให้ลูกเต้กินโอ้ยอะไรบุ๊กบ้าบุ๊กบ้าหมูกรอบ
ฮะ เอาน้ำแข็งไหม เอาน้ำแข็ง แม่เอาน้ำแข็งมันหน่อย
พันตูดแล้วก็มากิน กับหมูต่อ
ไหนล่ะ เอาลูกอ่ะ
ใช่เนี่ย
ของหนู
มีอะไรในนั้น
มีน้ำที่มดขึ้น อ่ะเนาะ
เจนมันเชื่อไหมว่ากูกินกุ้งไม่เคยปอกเลย
หรอ
เออ
ให้บาดคอมึงเหรอ
หัวเหอะกินไม่โมหางเหอะกูไม่แกะหรอก
โอ้ หางเหิง
อืม หางเหอะหัวเหอะ
เอาน้ำจิ้มมาเมื่อกี้เนาะ
เอาน้ำจิ้มแบ่งไปให้ เอาเดี๋ยว
ถ้วยก็เอามา
ถ้วยเล็กไม่เอามาใส่น้ำจิ้ม ก็แบ่งนี้
เอาเจน
เออ
อ่า
เซน ไปเอา ถ้วยเล็กมาใส่น้ำจิ้ม
พอแล้วหนูพอแล้ว
มาให้แม่มึง
อ๋อ เอาเส้นขึ้นมา
น้ำคั้น น้ำที่รสชาติไม่ค่อยดี
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ
กินได้ละ
น้ำพูดมันกินมันบอกว่า น้ำรสชาติไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
อย่าเตะไอ้การมันไหม้แล้วนะลูก
มันไม่ได้ไหม้เขาเรียกว่าเกียม เกียมจะไหม้
เนี่ยสุกแล้วก็ใส่ถ้วยมาไอ้ มา
อ่ะแล้วพ่อไม่กิน
ก็กินไงแม่งเขาไม่มีชามใหญ่
ซ้อนเลยอยู่ไหน
ฮะ
ไอ้แพ้
อ่ะ
ช้อนเอง อยู่นี่
อ่า อ้าว
เผ็ด เป็นไรปะ
ไปตักอันนั้น
เอาปะ ฉันเอากระทะอะไรวะตะกร้ากะละมัง กะละมังหมูมา
กลับกล้องทำไง ไม่ใช่
แม่ต้องไอ้นี่ก่อน
แม่ต้องสต็อปก่อน
ปิดไปก่อนแล้วมันต้องกลับกล้อง
ฮะ มันกลับเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
อันนี้ปิ้งหรือย่าง
กูต้องไปตัดโตทุกเที่ยวมันกลับไม่ได้
อ่ะพ่อ
แล้วไข่มันให้กูแล้วลูก
อืม
มากินด้วยจ้าทุกคน
อ้าวเดี๋ยวก็หมด
อันนี้
ยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอ
เจ้าการอาจารย์เตนสวัสดีค่ะก่อน
ลูกสาวคนโต
อันนี้ลูกสาวคนโตสวัสดีค่ะก่อน
วันนี้ลูกสาวคนโต
ลูกสาวอะไร ลูกสาวคนแรกของแม่เนาะ
ลูกสาวคนโตลูกสาวคนแรกของแม่น็อต จะเล่าอะไรฟัง
ใครวะ
จะเล่าอะไรฟัง
กระเต็นนะเหรอ
มันบอกว่าไอ้นี่
น้องปูนสวัสดีค่ะก่อน
น้องชายมันทักมาหามันถามว่ามันเป็นใครมันเลยตอบเขาไปว่ามันเป็นลูกชายคนแรกเอ้ยมันเป็นลูก
อ้าว
ลูก
ลูก
คนแรก
คนแรก
กูไม่
ของแม่น็อต
ของแม่น็อต
สนใจเลย
ใครทักมาเนี่ย
เป็นพ่อ งงปะล่ะ
ไอ้นี่น้องชายมันอะ
น้องมันอะ
ไอ้น็อต
ถาม
น้องมันอะ
อ๋อ
ว่ามันเป็นใคร
โทรมาไหม
ทักเฟซมา
ทักเฟซมา
อ่ะมันรู้จัก
คงเห็นว่านามสกุลเดียวกันอะไรกันละมั้ง
หนูเป็นเพื่อน หนูเป็นเพื่อนกับแม่ในเฟซ
อ๋อ
คงเห็นมึงถ่ายรูปคู่กับพ่อมึงละมั้ง
มันถามว่า
แล้วมันอยู่ไหน
อยู่กับแม่มัน
อยู่กับแม่มัน
ไม่รู้
ที่ไหนไม่รู้พ่อ
แม่มันเป็นโควิด
แม่เป็นโควิดเพิ่งออกมามั้ง
เออเขาอยู่ไหนอยู่
เขาเรียกอะไรนะแม่อยู่ไหนนะ
ไม่ได้ถามว่าจังหวัดอะไรอยู่ใต้เหรอ
ชุมพร
ชุมพรเออ
อ๋อมันไปอยู่กับแม่มันชุมพรไม่ได้อยู่กับยายเอ้ย
อยู่นานแล้วนะอยู่ชุมพรนานแล้วนะตั้งแต่มันมีลูกคนที่สามอะ
ลูกคนลูกคนแรก
กูเป็นมันกูก็งงเข้าใจไหม
ไม่บอกว่าลูกคนโตบอกลูกคนแรก
ลูกคนแรกของแม่เนาะ
อ่ะหมูหมดแล้ว
เอามาตัด
ทำไมมันเงียบปิ๊บล่ะ
มันตัดเดี๋ยวมันก็เปิดแล้วตัดซี่มาสิ
เป็นลูกคนโต
เป็นลูกคนแรก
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 ของแม่
เป็นลูกคนแรกของแม่น็อต
ลูกคนแรกของแม่น็อต
สวัสดีเราชื่อเต็น
<laughs>
เราเป็นลูกคนแรกของแม่เนาะ
แล้วต่อท้ายด้วยถูกทิ้งไว้ชัยนาท
เรื่องเราถูกแยกกันน้อง
เองไม่บอกล่ะเป็นพี่สาวเอง
นะ เออบอกถูกทิ้งไว้ชัยนาทแล้วเองอยู่ที่ไหน
แทนที่จะบอกว่า
เป็นพี่สาวเอง
เราเป็นพี่เธอ
มันคงคิดไม่ออกว่าจะบอกว่ายังไง
เออ มันคงแบบ กลัวน้องไม่รู้จักเพื่อเรามั้งว่าแบบพี่กูคือ
ฟิลพอดี
ป้า
เมา
ฮะ
เมานะ
ฟิวเจอร์ป๋า
ไม่ใช่ไอ้นี่พอดีปุ๊เต็มเต็ม ปุบบัมปุบบัม
โอ๊ย อ้ามเอาหมูให้ เสียใจด้วยนะที่มึงอยู่ใกล้กะละมัง
แล้วก็มึงบอกให้กู อะไรนะปีชง
พี่ชง
ปีชง ชงทุกปีมานั่งข้างกติ
ดูทำ
รักกันจัด
มันเป็นยังไง
นอนพ่อแล้วนอนกับแม่ไปเลย
นอนกับใคร
นอนใคร
เราสัญญาว่าเราจะนอนด้วยกันใช่ไหม
นอนกับแม่อ้าม
นอนกับแม่แอมโอเค
ให้แม่เฟื่องไปนอนกับใคร ให้แม่เฟื่องนอนกับพ่อใช่ไหม อ๋อ วันนี้น้องปูจะทิ้งแม่เฟื่องใช่ไหม วันนี้น้องปูนทิ้งแม่เฟื่อง
มันบอกว่า หนูอะ เบียด
อัดเบียดเหรอ
อัดเบียดไม่อยากอัดเบียดแม่
อัดเบียด
แม่ไม่สบาย
แม่ไม่สบายหนูไม่อยากอัดเบียดแม่
อ๋อ
นอนพ่อ
ชอบไปไหนอ่ะ
แม่ไม่สบาย
แต่ถ้าเสียงดังก็ปิดหู
เออ
อะไรนะ
ปิดหู
ถ้าเสียง
มันหมายถึงว่า
อ๋อ
ปิดหู
พ่อ ถ้าเสียงดัง
ถ้าไปนอนกับพ่อแล้วพ่อโกนน่ะ
อ๋อ
ก็ต้องปิดหู
อ๋
นะลูก
ใช่
พ่อ
อ
ไหม
โกนหรือ พ่อโกนเหรอ
พ่อคนดังไหม
อย่าไปนี่เลยนะ
แล้วดูก็นอนกับพ่อ แต่ลูก
น้องปูนเล่าตลกให้ฟัง โว้ย
ระเบิด อันเบียด
อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้ว
โอ้โหพี่ตาต้องถาดกว่า
เออมันอิ่มแล้ว
มันสมควรแล้วมั้ง
ไอติม
หนูไม่อยากอัดเบียดแม่
ไอติมแท่งหนึ่ง
แม่อึดอัด แม่ไม่สบาย
ไก่น่องหนึ่งโดนัทชิ้นหนึ่งพิซซ่า
อ่ะกินไปแล้วเหรอดูนะล่ะ
กินโดนัทกุ้งนะไม่ใช่โดนัทอันนั้น
อ๋อเออใช่ดูนะจุ้ง
กูต้องหา
มิสเตอร์โดนัทลุงเต้มันกินทั้งถาดเลย6 ชิ้น
นึกว่าไอ้น็อตมาแล้วกูอยากกินไอ้อะไรวะ
ซอยจุเหรอ
จุ
เออ
เขาอยากกินจุแต่ไม่รู้จะหาเนื้อสดๆแพงพอที่ไหน
เออนั่นดิแบบนี้มันเราจะไปหาเนื้อสดได้ที่ไหน
บ้านเราไม่มี เห็นไอ้น็อตมันกินไม่ได้ถามว่าเราไปเอาจากไหน
อะไรนะ
ไอ้ซอยจุ
ซอยจุ อะไรนะ ที่แตกแดกตับสแตกแดกตับ
มาจ้า
มาแล้วหมดแล้วเนี่ย
เอามาเคาะเต็มหน้าบ้านแล้ว
อืม มันมีปลาหมึกด้วยเหรอ
ลูกสาวกูเอาผ้ามาห่มให้กูทำไมวะเนี่ย
ก็อุดหู
อ๋อเอาไว้ให้กูอุดหู
แล้วอุดหูเสียงดัง
อุดหู
เป็นอะไร
อะไรอีก
นั่งมอง
อิ่มตีนี่ก็พิซซ่าเป็น
มาเยอะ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 เลย
หลายชิ้นอยู่ อะไรอีก
ไม่รู้อะ
วุ้นเส้นยังไม่สุก
วุ้นเส้น
เรายังไม่สุก
อยู่นี่เนี่ยมึงอะ ไอ้ไทยก็ไม่
ยี่ตัว
พอมันก็ยังว่าอะไรเอาอะไร ไม่หมดก็เก็บไปดิ
ยี่ตัว มันกินไหม
อยู่ ก็น้องปูนอยู่นี่แหละ
มันกินถูกส่วนได้
เดี๋ยวเรียนเขาจะเป็นครูเดี๋ยวเรียนครู
ไปเป็นครูแบบ
พี่หอม
ป้าลุงเหรอ
อ่า
มา
อ้าว
ใครอะ
อ๋อมาแล้ว
เละ
ไปเรียกสิแล้วลูกสายไอ้
<laughs>
ไปเรียกที่บอกกินหมูกระทะ
นี่ไงสารย่างไว้ให้แล้ว
มาหรือกลับมาหรือไป
หมา
มา
ไอ้เลิฟไม่กว่ามันไม่สุภาพ
ไฟตัดไปแล้ว
เออไปบอกเดี๋ยวตะโกนเดี๋ยวไม่สุภาพ
อะไรนะ อ๋อตะโกนนะไม่สุภาพ
เรียกพ่อหนูอยากไปทำบุญบอกเออกะว่าเออวันเนี้ยพ่อจะไม่ทำอะไรจะพาไปวัดไปอะไรถ้ามึงมาหวานนี้นะ แล้วกะอย่างนั้น กลับมาจากในสวนที่ ลูกกูหาย
ไอ้ลูกหลานตะเภาตายที่วัดมันมาจากโรงเรียน แม่ เดี๋ยวเรา มาวัดกันนะแม่ เราไม่รู้จักลูกใครก็ไม่รู้เอ้า เรารู้จัก
ใคร
เดี๋ยวเราก็มาฟังพระ
ใครนะ
ลูกกะเพรา
หลานเหลน
เออหลานกะเพราเละหลาน
หลาน
อืม
เป็นไรจ้ะ
รถฟัน
รถเหตุโค้ง
อืม
ฮะ ว่ามาป่ะ หาเต็ม
อย่าอิ่มแล้วมั้งโดนัทคนเดียวก็หมดแล้ววะ
พิซซ่าอีกสี่ชิ้น
อืม
มาปะล่ะ
กินไปเลยเขาบอก
ก็เดี๋ยวตักให้มันดิ
ไม่เอาเองไอ้ปูไม่กินเลย
อืม
ไม่
มึงดูอะไรในมืออะ
อืมมันกินแล้วมันจะกินพิซซ่าแล้วน่ะ มึงทำไมมึงกลัวระเบิดงั้นมึงไปไกลขนาดนั้น
อืม
กลัวหมดนะกระเซ็นอะ
กลัวห่าน กลัวไอชีส ไม่กลัว
ไม่กลัวไม่หลบอ่ะ
ไม่กลัวอยู่อย่างเดียวยายเฟื่อง
ต้องบอกว่า
มึงกลัวยายเฟื่องปะ กลัว
ว่า
กลัวไอ้ชีสเพราะว่ากลัวกระโดด ไม่ชอบกระโดด
มันซื้อที่อ่ะ แต่มึงมันก็มีเนื้ออยู่เท่านั้นนะมันจะเอาอะไรมาละลาย
อิ่มแล้วว่ะ
350 700ใช่ไหม
เรียบร้อย
ก็เยอะนะเนี่ย เยอะไป เยอะ นะถ้าเต็มนะไม่เอาพอแล้ว
ฮะฮะฮะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวหอม
โอ้ เมื่อคืนนี้แม่งชวนกูเขาดาว กูหาอะไรบอกนมคนละขวดแล้วกันเนี่ยเดี๋ยวนั่งตีกลองร้องเพลงกันแล้วสองคนแม่งไม่เอา นั่งกินนมแล้วก็ถ่ายคลิป แล้วก็ตีนั่งตีกลองร้องเพลงกันสองคนไม่เอาแม่งเมานม
หนูหลับไปแล้ว
พวกก็รับ
ร้อน
เอ้ยมันเที่ยงคืนเสียงโละเลยแล้วกัน
ก็ถึงตื่นเนาะเที่ยงคืน
เดี๋ยวพอหลับที่บ่ายเลย
ได้ยินเสียงปุ้งปังปุ้งปังก็ตื่นขึ้นมาดูนาฬิกาอ้าวเที่ยงคืน แต่ว่าเที่ยงคืนแล้ว เมื่อคืนว่าดีๆนั่งอยู่คนเดียวก็นอนฟังเสียงพูแล้วก็หลับไป
ไอเจจุดบอลลูกบอลวะนะ
ไม่ได้จุด
หลับ
หลับ
แอร์มันตัดร้อนก็เลยตกใจตื่นขึ้นมา
โอ้ย
พอดี เขาด่า
ผมว่าผักอ่ะ
หึ
ผักกาดขม
งูเลื้อยผ่าน
แตงกวา
เอาเหรอ
ยา ล้างยาไม่หมด
จริงๆถ้ามันล้างไม่สะอาดกูเคยเจอผักไมโครเหม็น เหม็นมาก
แล้วปกติไม่ใส่อันเนี้ย
สวัสดี bye bye จุ๊บจุ๊บอิ่มแล้วจ้า
ไหนบ๊ายบายอ๋อ
สวัสดีจ้า
อยู่ ไปสักที
ถ้านอนอยู่